ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenorshare ฉันแน่ใจว่าพวกคุณต้องเคยเจอปัญหาที่หน้าจอ iPhone X ของคุณมีปัญหา เช่น ปัญหาหน้าจอ iPhone X ของคุณมีปัญหาเป็นเส้น iPhone X ของคุณเปิดแอป ปิดแอปเองโดยไม่สัมผัส iPhone X ของคุณ หน้าจอเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีอื่นๆ ความสว่างของหน้าจอ iPhone X ของคุณเปลี่ยนแปลงเองบ่อย ซึ่งค่อนข้างน่ารำคาญ แต่ไม่ต้องกังวล ฉันจะแสดงวิธีแก้ไขโดยไม่สูญเสียข้อมูลภายในไม่กี่นาที ก่อนอื่นให้คุณบังคับ iPhone X ของคุณให้รีสตาร์ทก่อน กดปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงอย่างรวดเร็ว จากนั้นกดปุ่มเปิดปิดค้างไว้จนกว่าโลโก้ Apple จะปรากฏขึ้น บางครั้งการบังคับรีสตาร์ทหรือที่จะลองนี้อาจแก้ปัญหาข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นของ iPhone X ของคุณไม่ได้เลย แต่คุ้มค่าที่จะลอง ประการที่สอง การถอดตัวป้องกันออกจากเคสโทรศัพท์ออก เพราะหากคุณใช้เคสโทรศัพท์ที่ผิดขนาด หรือใช้วัสดุที่ผิด มันอาจกดทับหน้าจอ iPhone X ของคุณมากเกินไป ประการที่สาม คือตรวจสอบว่ามีความเสียหายของฮาร์ดแวร์บน iPhone X ของคุณหรือไม่ หากคุณทำ iPhone X ของคุณตกพื้นหรือตกน้ำก่อนหน้านี้ ฮาร์ดแวร์อาจจะเสียหายและเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้น ประการที่สี่ ถ้าความสว่างของ iPhone X ของคุณเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ลองปิดตัวเลือกความสว่างอัตโนมัติ ไปที่การตั้งค่า แตะหน้าจอช่วยการเข้าถึง และขนาดตัวอักษร เลื่อนลงมาคุณจะเห็นสวิตช์เปิดปิดความสว่างอัตโนมัติ ปิดมัน ประการที่ห้า คือหากหน้าจอ iPhone X ของคุณเปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือสีเขียวหรือสีอื่นๆ ยังคงไปที่ช่วยการเข้าถึง แต่คราวนี้ให้แตะตัวกรองสีเลือกปิดปัญหาหน้าจอสีอาจจะหมดไป ประการที่หก คือหาก iPhone ของคุณเกิดปัญหาเฉพาะกับแอปใดแอปหนึ่ง เพียงแค่ถอนการติดตั้งและติดตั้งใหม่ หากวิธีการทั้งหมดเหล่านี้ใช้ไม่ได้กับ iPhone X ของคุณ อาการกระตุกหรือหน้าจอสีชมพูหรือปัญหา Ghost Touch คุณสามารถลองซ่อมแซมได้ที่นี่ ฉันขอแนะนำให้คุณใช้เครื่องมือซ่อมแซมระบบ iOS ชื่อ Reboot ฉันจะใส่ลิงก์ใต้คำอธิบาย คุณสามารถดูลิงก์ได้หากคุณสนใจ เชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับ พี ซี หรือ Mac และเปิด Reboot คลิกปุ่มสีเขียว เลือกการซ่อมแซมมาตรฐาน คลิกตัวเลือกดาวน์โหลดเพื่อดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์เพื่อซ่อมแซม iPhone X ของคุณ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ คลิกตัวเลือกเริ่มต้นการซ่อมแซม Reboot จะเริ่มแก้ไขปัญหาหน้าจอ iPhone X ของคุณ รอกระบวนการซ่อมแซมผ่านแล้ว iPhone X ของคุณก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ เหมือนของฉัน ไปลองเลย โอเค ฉันหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ หากคุณชอบติดตามเราและพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ